สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์ครับ ที่ผมใส่ชุดวันฮาโลวีนเพราะว่า วันนี้พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันฮาโลวีนนะครับ อ่าแล้วแล้วผมใส่ชุดเป็นชุดพ่อมดครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Make&Race ทู ครับ แล้วก็มุมบนที่มุมบนนะครับ ก็จะมุมบนเออซ้ายเนี่ย จะเป็นภาคหนึ่งนะครับ Make&Race หนึ่ง อันนี้ผมเล่น Make&Race สอง เลย ก็คือจะมี ก็คือแบบ จะมีหลาย ๆ รถที่ผมสร้างนะ อ่ะ รถคันไหนที่ไม่ใช้เราก็ ก็แบบลบทิ้งไป เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ต่อนะ คืออยากความจริงใช้แล้วลบเลยก็ได้นะ อ่ะ ผมชอบสองเรื่องนี้ เรื่อง Tom and Jerry แล้วก็เรื่องนี้ ชื่อเรื่องอะไรไม่รู้ เอา Tom and Jerry ก่อน Tom and Jerry ใช่ไหม Tom and Jerry เอ่อเอาเอาหมวกอันนี้ไปนะ หมวกฟ้า เตลเตลแรปเตลแรปเตลแรปเตลอ่ะ อันนี้ก็คือปลดล็อกไปตั้งแต่เล่น Make&Race คลิปที่แล้ว เดี๋ยวเรามาลองใช้อันนี้กัน อุ้ยรถคันใหม่สีแดงแจ๊บจ๊บด้วย เอาอันนี้ แล้วก็อันนี้ ชอบล้ออันนี้มากเลยเพราะมันจะมีแบบมันแบบ เออตรงแบบลูกบอลมันจะเหมือนแบบจักรวาลอ่ะเราทาสีก่อน กลับมาเหมือนเดิมก็จะเป็นแบบนี้ ก็เท่ก็แบบเท่ไปอย่าง เท่ไปความจริงเราเอารถคันนี้ได้ แต่ว่าผมเปลี่ยน แต่ว่าผมระบายสีใหม่เลยละกัน เงียบสีส้มก็วืบจึ๊บ สีฟ้าก็ตรงนี้ก็นี่รถเรนโบว์ของเรา ติ๊กเกอร์หน่อย ใส่หรือไม่ใส่ดี ไม่ใส่ละกัน เพราะว่าแค่นี้ก็เท่แล้ว จะใส่สติ๊กเกอร์ไปทำไม ให้มันเละเทะ มีอยู่สีที่ที่เราสามารถซื้อได้ ไม่ใช่ดิ เราสามารถวางได้ วันนี้วันฮาโลวีน วันฮาโลวีน จัดซะหน่อย จัดซะหน่อย จัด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 ซะหน่อย เดี๋ยวเอากระทะไว้ตรงไหนดีอ่ะ อันนี้ต้องมา อันนี้ เออตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็ลูกโป่ง กระทะไม่ต้องเอา เพราะว่าขี้เกียจกินไข่เจียว ขี้เกียจทอด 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 ขี้เกียจทอดไข่ดาว
แต่งรถผีใช่ไหมวันนี้ ใช่ไหม แต่งรถฮาโลวีน
อ่ะ วิมีสี่ด่านเลยเหรอ วิสี่ด่าน น่าจะนาน ฮ่าฮ่ามีไม้กระทอ ไม้ ไม่ใช่ดี อาวุธ มีอาวุธ มามามานี่ เขาบอกว่ารถฮาโลวีน เฮ้ยเดี๋ยวนะ แต่บางทีผมก็จะคุยกับพ่อบ้าง ไม่ใช่ดิ แต่จะ เดี๋ยวผมก็คุยกับพ่อบางครั้งนะครับ เอ่อ อ่ะ พ่อครับ
ครับ
คือผมไม่ได้แต่งรถฮาโลวีน แต่ว่ามีอุปกรณ์มี prop เป็นฟักทอง
ต้องเป็นสีแดงไหม ต้องเป็นสีเลือดไหม
ไม่ต้องก็ได้ อ่ะ ผมก็คอยหมุนไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าหมุน หนึ่งครั้ง มันก็จะได้เงิน ได้เงินมาหนึ่ง ผมก็คอยแบบทำไปเรื่อยๆ ตอนนี้อันดับหนึ่งหมุนได้หนึ่งนั่นไม่ใช่ดีสามเหรียญ ตอนนี้มีเงินอยู่หลายบาทมาก ปุย นี่ จ้า เข้าเส้นชัย อ่ะ ไม่ เอาไว้ข้างบนตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ อันนี้ ปุ๊บ อ่า ต่อไป แข่งครั้ง ครั้งที่สอง เป็นด่าน ป่า ปิ้ว จึ๊บ นี่ นี่เขาบอกว่ารถฟักทองเนี่ยมันแรงนะ แล้วก็เก็บทรัพยากรได้เยอะด้วย ทรัพยากร
โร
อ่ะ ปึ๊บยืดขอแซงหน่อยนะขอแซงหน่อยหยิบกล้วยได้ด้วยเมื่อกี้ ป๊าบอ่า เอ้ยไปไปแล้วจ้ะ โอ้ยไปรอด้วย รอด้วยรอด้วยเพื่อน ไม่ได้เงินไม่ได้เงิน ได้เงิน อ่ะ อือไปเลยโอ้ ตอนนี้อันใครอันดับหนึ่งผมเหรอ ผมอันดับหนึ่ง เย้ ต่อไป ปุ๊บ จึ๊บ จึ๊บ นะเลื่อนขึ้น การแข่งขันครั้งที่สามเป็นด่าน ดาว ดาวจักรวาล เปลวปลิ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 ว ไปเลย ไอ้ ผมเป็นตรงนี้ผมเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะตอนแบบเริ่มต้นอะคือแบบขับ ขับเร็วแค่ไหนก็คือแบบ แซงคนอื่นไปหลายคนมาก อืม นี่ไปอือ หมุนหมุนหมุนทำไมมีเงินอยู่เมื่อกี้ โยนปาก อือ อือ อ่า อ่าอุ้ยอุ้ย ไม่ อย่ามา อยู่ใกล้ๆเราขนาดเนี้ย อือ ไม่ไปเร็วๆไปเร็วๆ สูงขึ้น ไม่ได้สูงขึ้นเหรอวืบอาหมุน ไม่ เป็นไง เย้ อ่ะ นี่ ปึ๊บ การแข่งขันครั้งสุดสุดท้ายก็คือครั้งที่สี่ด่านขนมหวาน ด่านขนมหวาน แตด แตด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  มามามา อ่ะ เกมนี้ เกมนี้เล่นได้ ในโทรศัพท์กับ iPad นะครับ อ่ จึ๊บ จึ๊บ โว้ยติดหัวติดหัวติดหัว ติดหัว หัว นี่ ไป ไป อันดับหนึ่งนะตอนนี้ เราจะต้องได้รางวัล เออเอออะไรนะแตงโมรางวัลแตงโม รางวัลแตงโมแตงโมครึ่ง ปั๊บ ช่วยเอ้ยไปไปไป ไหนอุ้ยข้างล่างมีข้างบนมีกล้วยนะเนี่ยโหเสียดาย ไม่ได้เลย อ่ะ ไม่ ดิฟเตยดิฟดิฟ หมุนอืม เย่ เย่ สี่สิบแปดยี่สิบหก นี้ลงหัวลงด้วย เราได้รางวัลแตงโม วิได้รถคันใหม่ด้วย เหมือนเป็น วิ เราได้รถคันใหม่ อ๋อก็คือเราถ้าเราอยากได้รถคันใหม่เนี่ยเราต้องมาสู้ใช่ไหมเดี๋ยวนะ นี้ คือต้องสู้ไม่ใช่ดิมาแบบขับรถขับรถให้ครบ ทั้งประมาณแบบ กี่ครั้งขึ้นไปแล้วก็เราจะได้ของรางวัล อ่าโห ผมดีใจมากเลยที่ได้รถคันใหม่ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย